สวัสดีค่ะ มาพบกับการอ่านโน้ตเพลงไทยนะคะ การอ่านโน้ตเพลงไทยนี้มันเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ แทนเสียง เพื่อผู้บรรเลงหรือผู้ขับร้องปฏิบัติได้ถูกต้อง นะโดยการอ่านได้ถูกต้อง หรือเป็นการที่ครูต่อเพลงให้ลูกศิษย์นะเราเรียกว่าต่อมือ หรือบางทีเราจะเรียกว่าต่อเพลง ศิษย์ ก็จะปฏิบัติจนจำได้ ไม่ได้มีการบันทึกนั่นคือสมัยก่อนนะคะ ไม่ได้บันทึกไว้เหมือนกับปัจจุบันนั้น เมื่อครูต่อให้จนศิษย์จำได้ ก็จะ ใช้มันสมองหรือ หัวสมองเนี่ยจำเอาไว้ ตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยก็จะช่วยให้เพลงนั้น คงอยู่ แต่ต่อมาเนี่ย คนสมัยก่อนหรือว่าครูเพลงสมัยก่อนเนี่ยมีการหลงลืมไปบ้างเมื่ออายุมากขึ้น ก็จะใช้โน้ตเข้ามานะคะ โน้ตเข้ามาช่วยในการบันทึก เพื่อให้เพลงหรือครูเพลงจะต่อให้ลูกศิษย์นั้น จำได้แม่น และก็รวดเร็วและก็ไม่ลืม มีการจดบันทึกเข้าไว้นะคะ เป็นโน้ตเพื่อให้สืบทอด มรดกหรือศิลปะทางด้านดนตรีไทย ให้คงอยู่เป็นการเผยแพร่เข้ามาด้วยนะคะ คำว่าโน้ตเพลงไทยหรือตัวโน้ตนั้นหมายถึงสัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะแทนเสียงดนตรีหรือเสียงร้อง ซึ่งโน้ตดนตรีไทยน่ะแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือโน้ตที่ทำด้วยตัวเลขกับโน้ตที่ทำด้วยตัวอักษร โน้ตตัวเลขก็จะเป็น 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ส่วนโน้ตที่เป็นตัวอักษรอย่างเช่นโดเรมีฟาซอลลาทีและก็โดสูงนะคะ ใน1ห้องเราแบ่งออกเป็น8ช่องด้วยกันใน1บรรทัดนะคะ1บรรทัดแบ่งออกเป็น8ช่อง ซึ่งใน8ช่องนี้ แต่ละบรรทัดนะใน1ห้องเพลงมันก็จะมีเคาะจังหวะตกลงไป งั้นตัวโน้ตที่เรา บันทึกลงไป เราก็จะกำหนดเลยว่าอาจจะมี1ตัวหรือ2ตัว3ตัวหรือ4ตัว หรืออาจจะเป็นเส้นที่ขีดไว้เราก็แทนตัวโน้ตได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ห้องที่1ห้องที่1นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมี4ขีดด้วยกัน4ขีด4ขีดนั้นถ้าแทนด้วยตัวโน้ตก็คือ4ตัวโน้ตก็คือเป็น1จังหวะ1 2 3 4นะช่องที่2หรือห้องที่2ก็จะเป็นโดเรมีฟาโดเรมีฟา ซึ่งตัวโน้ตตัวโดน่ะ มีค่าเท่ากับ1ตัวโน้ตนะคะ เพราะฉะนั้นห้องที่2เนี่ยมันจะมีโดเรมีฟา โน้ตทั้งโดเรมีฟานี้เท่ากับ4ตัวโน้ตด้วยกัน แต่เขาให้ดูแค่ว่าตัวโดเท่านั้นที่เราจะให้เห็นนะคะ โดบรรทัดที่2โดบรรทัดที่2นี้มันเท่ากับ2ตัวโน้ต เพราะว่ามันมีโดแล้วก็มีขีดอยู่ข้างหลังนะคะ ถ้าบรรทัดที่3มีโดแล้วก็มี2ขีดเท่ากับ3ตัวโน้ตด้วยกัน นี่ในการที่เราจะเคาะจังหวะโดยที่จะมีลูกศรในการควบคุมจังหวะไว้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น โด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  ตัวสุดท้ายเราจะเห็นว่าลูกศรน่ะ มันตกลงมานั่นคือ1จังหวะโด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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 ลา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 ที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 โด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  นะลักษณะนี้ในการอ่านและก็เคาะจังหวะลงไป นะคะ การฝึกอ่านโน้ตเพลงไทยให้ถูกต้องตามระดับเสียงพร้อมกับเคาะจังหวะให้ถูกต้องนะ ก็จะเป็นทั้งจังหวะเบาและก็จังหวะหนักซึ่งจังหวะฉิ่งเป็นจังหวะเบาและก็จังหวะฉับเป็นจังหวะหนักด้วยกัน ก็เริ่มจากโดเรมีฟาซอนลาที โดโดโดทีทีลาลาซอนซอนฟาฟามีมีเลเลโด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 เลเลเลมีมีมีฟาฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาทีทีทีโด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 ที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 ลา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 ซอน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 ฟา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 มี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 เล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 โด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  เล มี ฟา ซอนลาที โด ทีลาซอนลาทีโดเล โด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 เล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 มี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 เลเลโดโด ลาลาลาโดโด เลเล เลโด ทีลาลาซอนฟามีเลโด นะคะลักษณะนี้เป็นการที่เราอ่านโน้ตตาม ห้องเพลงแล้วมีเครื่องประกอบจังหวะนะคะเข้ามาถ้านักเรียนไม่มีฉิ่งที่บ้านก็ให้เคาะโดยการใช้การปรบมือหรือเคาะลงกับพื้นก็ได้นะคะ มาดูใบงานที่ 5 เป็นในเรื่องของการอ่านโน้ตอันนี้เป็นข้อที่สำคัญ เมื่อเรามาเจอกันในห้องเรียนนะคะครูก็จะสอบปฏิบัตินักเรียนในเพลงลาว สมเด็จ2ชั้นพร้อมกับให้เคาะจังหวะตัวนี้จะมีคะแนนให้10คะแนนนะคะ จะเคาะตาม ลูกศรเลยนะคะห้องแรกจะว่าง 1 2 3 เคาะ ลาซอลลาโดเลโดโด ลาโดซอน ฟาเลซอนฟาเล โดเรฟาซอนลาโดซอนลาซอนฟาเล โด ลาซอนลาโด เลโดลาซอนโด โดเรฟาซอนลาโดซอนลาซอนฟาเล ฟาเลโดลาโดเลฟาซอนฟาลาซอนซอนฟาฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเลฟาฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล ฟาลา โดเลฟาฟาฟาซอนฟามีเลโดลาโดเล หวังว่านักเรียนคงจะอ่านโน้ตเพลงไทยได้ถูกต้องนะคะถูกลดมือ แล้วก็เสียงไม่เพี้ยนตรงกับทำนองของเพลงตรงนี้10คะแนนนะคะ ส่วนในเรื่องของการอ่านโน้ตเพลงไทยในคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ